เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของผีทหารเขมร ทวงของต่อจาก อี พี แรก ท่านผู้ชมผู้ใดไม่ได้รับชมก็สามารถเข้าไปรับชมภาคหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวจะฟังไม่รู้เรื่อง
วิญญาณอาฆาตไม่หยุดเพียงแค่จัดการพบ มันตามกลิ่นไอของแหวนที่ถูกนำไปขายณร้านทองในตัวเมือง คืนนั้นเอง บ้านสองชั้นของเจ้าของร้านทองดูเงียบสงบ แต่กลับมีเงาดำเลือนรางปรากฏอยู่หน้าร้าน ประตูเหล็กปิดสนิท แต่เสียงครวญครางกลับลอดเข้ามาได้ บนชั้นสอง ลูกชายเจ้าของร้านทองชื่อเก่งกำลังนอนหลับสนิท แต่จู่ๆเขาก็สะดุ้งเฮือก เมื่อความฝันพาเขาไปสู่ที่ที่ไม่คุ้นเคย เขายืนอยู่กลางทุ่งร้าง มีหมอกควันลอยปกคลุมไปทั่ว กลางทุ่งนั้นมีร่างชายทหารในชุดขาดรุ่งริ่ง เต็มไปด้วยรูพรุนจากกระสุน เลือดดำทะลักออกมาตามตัว ดวงตาขาวโพลน เต็มไปด้วยความอาฆาต มันค่อยๆเดินเข้ามาหาเก่ง มือกำดาบยาวเปื้อนเลือด ก่อนเสียงคำรามดังลั่นสะท้านไปทั้งทุ่ง เอาแหวนกูคืนมา เอาแหวนกูคืนมา เสียงนั้นก้องสะท้อนจนเก่งปิดหูร้องลั่น แต่กลับดังแทรกเข้าไปในหัวใจจนแทบแตกสลาย ทันใดนั้น ร่างผีพุ่งเข้ามาคว้าคอเสื้อเขาไว้ ดวงตาขาวโพลน จ้องลึกเข้ามา เสียงเย็นเยือกกระซิบชิดหู พ่อมึง รับซื้อแหวนของกูมา คืนให้กูซะ ก่อนที่ทุกคนในบ้านนี้จะตายหมด เก่งสะดุ้งตื่นสุดแรง เหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นแรงราวจะระเบิด เขาหันไปมองนาฬิกา ตีสามตรงพอดี แต่สิ่งที่น่าขนลุกกว่าคือ ที่ปลายเตียงของเขามีรอยเปื้อนเลือดดำเป็นรูปแหวนวงหนึ่ง ทิ้งไว้ชัดเจน รุ่งเช้าวันนั้น เก่งยังคงหน้าซีดเผือดจากฝันเมื่อคืน เขารีบลงไปเล่าให้พ่อฟังทันที พ่อ เมื่อคืนผมฝันเห็นผี มันเป็นทหาร ตัวเต็มไปด้วยเลือดดำ มันบอกให้เราคืนแหวนไป ไม่งั้นทุกคนในบ้านจะตายหมด เจ้าของร้านทองที่ชื่อสมบัติ ฟังแล้วหัวเราะหยันฝัน ฝันก็แค่ฝันนะไอ้เก่ง จะไปเชื่ออะไรกับเรื่องพวกนี้ แหวนวงนี้ทองเกือบสองบาทนะเว้ย มูลค่ากว่าแสนบาท จะให้เอาไปคืนได้ไง คนอย่างพ่อไม่โง่หรอก เก่งพยายามอ้อนวอน น้ำตาคลอ พ่อ ผมกลัวจริงๆนะพ่อ มันไม่ใช่ฝันธรรมดา ผีมันเอ่ยชื่อพ่อด้วย มันรู้ว่าเราเป็นคนซื้อแหวนมา แต่สมบัติกลับตบโต๊ะเสียงดัง พอได้แล้ว แหวนอยู่กับพ่อก็คือสมบัติของพ่อ ใครจะมาทำอะไรได้ คืนนั้น สมบัติเอนตัวลงนอนด้วยความหงุดหงิด เสียงเครื่องปรับอากาศยังดังหึ่งหึ่ง แต่พอเขาหลับตาไปไม่นาน โลกทั้งใบกลับเปลี่ยนไป เขาพบว่าตัวเองยืนอยู่กลางทุ่งหญ้าแห้ง ตายเต็มไปด้วยหมอกหนา เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่ร่างทหารเขมรจะเดินโผล่มาจากเงาหมอก ใบหน้าเละพรุนด้วยรูกระสุน เลือดดำทะลักออกมาตามตัว ดวงตาขาวโพลนเต็มไปด้วยความอาฆาต มันค่อยๆเดินเข้ามาหาเขา มือกำดาบยาวเปื้อนเลือด ก่อนเสียงคำรามดังลั่นสถานไปทั้งทุ่ง เอาแหวนกู้คืนมา เอาแหวนกู้คืนมา
เสียงทุ้มต่ำคำรามสถานทั้งทุ่ง เอาของกูคืนมา เอาของกูคืนมา สมบัติถอยหลังเป็นหนึ่งก้าวแต่พื้นดินกลับนุ่มแฉะราวกับเต็มไปด้วยเลือดสดๆ เสียงดังชึบชับ ทุกครั้งที่เขาก้าวถอย ผีทหารค่อยๆ ยกมือโครงกระดูกที่เหลือเนื้อหนังเพียงบางส่วน ชี้ตรงมาที่อกของสมบัติ พร้อมเอ่ยเสียงสถาน ทองคำนั้นมึงเอามาได้ยังไงก็ตาม แต่จงรู้ไว้ นั่นคือสิ่งเดียวที่เชื่อมกูกับเมียของกู ถ้ามึงไม่คืน กูจะฉีกหัวใจมึงออกด้วยมือกูเอง รุ่งเช้าสมบัติเริ่มรู้ว่าตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดี แต่จะให้คืนทองไปก็เสียดายเงิน เขาจึงได้จ้างสินแสมาทำพิธีปัดเป่า และสินแสก็ได้มอบเครื่องรางให้แก่นายสมบัติ แล้วสั่งว่าห้ามถอดออกจากตัวเด็ดขาด ผีตัวนี้มันอาฆาตยิ่งนัก เมื่อถึงกลางดึก สมบัติกำลังจะล้มตัวลงนอน เขาได้ยินเสียงเคาะประตู ซึ่งดังมาจากในห้องน้ำ ทันทีที่เขาเข้าไปดูก็พบผีทหารยืนอยู่ในกระจก แล้วชี้หน้าราวกับจะเอาชีวิตนายสมบัติ ทันใดนั้นนายสมบัติได้ชูเครื่องรางสายสิญจน์ที่ผูกอยู่ตรงข้อมือ เสียงกรีดร้องโหยหวนของผีทหาร ดังสะท้อนก้องไปทั่วทั้งห้องน้ำ ร่างในกระจกบิดเบี้ยวก่อนแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆเหมือนกระจกถูกค้อนทุบ สมบัติยืนหอบแหก ใบหน้าซีดเผือด เหงื่อแตกพลักทั้งที่อากาศในห้องเย็นเฉียบ เขามองข้อมือตัวเอง เครื่องรางสายสิญจน์เปล่งแสงจางๆ จนควันบางๆลอยขึ้นมา สมบัติยิ้มเยาะออกมาอย่างโล่งใจ เฮ้อ จะผีอะไรมันก็สู้เครื่องรางของสินแสไม่ได้หรอก แต่สิ่งที่สมบัติไม่รู้ก็คือ ผีทหารไม่ได้สลายหายไปไหน มันแค่ถูกผลักออกไปชั่วคราวเท่านั้น คืนนั้นเอง สมบัติฝันอีกครั้ง ฝันว่าตัวเองนั่งอยู่บนกองทองคำมหาศาล เขาหัวเราะลั่น กอบทองขึ้นมาล้นมือ แต่ทันใดนั้น ทองคำเหล่านั้นกลับเปลี่ยนเป็นกระดูกมนุษย์ เลือดสดไหลนองออกมาไม่หยุด แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากความมืดมิดรอบตัว ของที่กูรัก มึงเอามาเป็นของมึง เครื่องรางนั่นมันช่วยมึงได้ไม่นานหรอก สมบัติสะดุ้งตื่น ใบหน้าซีดเผือดกว่าเดิม มองไปรอบห้องก็ไม่เจออะไร แต่กลับได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินวนรอบบ้าน เหมือนทหารกำลังลาดตระเวน พร้อมเสียงปืนดังแว่วอยู่ในอากาศ เมื่อถึงเวลาตีสาม เครื่องรางบนข้อมือเขาเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ ราวกับกำลังถูกเผา สมบัติร้องด้วยความเจ็บปวด สายสิญจน์ค่อยๆไหม้จนเกิดเป็นรอยแผลไฟไหม้ที่ข้อมือ แล้วเสียงคำรามก็ดังขึ้นจากทุกทิศทางในบ้าน มึงคิดว่าของเล่นพวกนี้จะกันกูได้หรือ กูจะเอาคืน ไม่ว่ามึงจะหนีไปไหนก็ตาม
กลางดึกคืนนั้น สมบัตินอนตัวสั่นอยู่บนเตียง เสียงฝีเท้าและเสียงโซ่กระทบกันดังก้องอยู่รอบห้อง ราวกับใครบางคนกำลังเดินวนเวียนเพื่อรอเวลาลงมือ ทันใดนั้น อากาศก็เย็นเยือกลงอย่างผิดปกติ ไอเย็นขาวลอยออกจากปากสมบัติทุกครั้งที่หายใจเข้าออก บานประตูห้องค่อยๆเปิดเองทีละน้อย เสียงบานพับดังเอียด ผีทหารโผล่เข้ามาอย่างช้าๆ ดวงตาขาวโพลน แววโกรธเกรี้ยว มือกำดาบยาวเล่มเดิม มันเงื้อขึ้นหมายจะฟันคอสมบัติให้ขาดสะบั้นในครั้งเดียว สมบัติตัวแข็งทื่อ ร้องเสียงหลง อย่า อย่าฆ่ากูเลย ทันใดนั้น เสียงสวดมนต์แผ่วเบาดังก้องขึ้นกลางห้อง แสงสีทองเรืองออกมาเป็นวงกลมปกคลุมรอบตัวสมบัติ เงาร่างชายชราผมขาวยาว เสื้อคลุมจีนโบราณปรากฏขึ้น ใช่แล้ว สินแสที่เขาจ้างมา ได้ถอดจิตมาช่วยในยามคับขัน สินแสยกมือขึ้นทำท่าประกอบวิชา ตวัดพู่กันยันกลางอากาศ เส้นยันไฟปรากฏขึ้นเหมือนเปลวเฟิง เผาไหม้ร่างผีทหารจนมันกรีดร้องลั่น อากร่างมันบิดเกร็ง เสียงโหยหวนก้องสะท้อนเหมือนมีวิญญาณอีกหลายสิบดวงกรีดร้องตามไปด้วย ผีทหารถูกผลักถอยออกไป สลายหายเข้าไปในความมืด แต่ก่อนที่มันจะเลือนร่างไปจนหมด เสียงคำรามโกรธแค้นก็ยังดังก้องสถานห้อง มึงพรากคนรักของกูไป งั้นกูจะพรากคนรักไปจากมึงบ้าง หลังจากผีทหารหายไป สินแสก็ได้มอบเครื่องรางให้นายสมบัติอีกชิ้น พร้อมกับลงมนต์คาถาและบอกกับนายสมบัติว่า เครื่องรางนี้ไม่มีวันพ่ายแพ้ต่อความเฮี้ยนของผีตนนี้แน่นอน และมันจะไม่มีวันทำอะไรท่านได้อีก รุ่งเช้า นายสมบัติได้ไปเคาะห้องของภรรยา และจะชวนไปทำบุญในวันพระใหญ่ แต่เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไป สมบัติถึงกับเข่าอ่อน เพราะภาพที่เห็นคือภรรยาของเขาได้ทำการผูกคอด้วยเชือก เขาร้องไห้จนแทบบ้า
เมื่อเขาหันไปดูที่กระจกก็พบกับรอยเลือดเขียนว่า กูเตือนมึงแล้ว หลังจากได้ทำการจัดพิธีศพจนเสร็จสิ้น ด้วยความโกรธแค้น นายสมบัติได้ว่าจ้างสินแสเพื่อมาจัดการกับผีทหารตัวนี้อย่างเด็ดขาด สินแสกล่าวว่า การจะจัดการกับผีทหารตนนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่ามันมีแรงอาฆาตที่สูง พลังมันเยอะ หากท่านต้องการให้เราจัดการมัน ท่านอาจจะต้องจ่ายหลายแสน ด้วยความโกรธแค้น นายสมบัติตอบไปว่า ต่อให้จ่ายเป็นล้านก็ไม่กลัว ข้าจะเอามันให้ทุกข์ทรมาน เหมือนที่มันทำกับครอบครัวข้า ตกกลางดึก สินแสได้จำพิธีใหญ่โต และมีนายสมบัติกับลูกชายอยู่ในวงล้อมสายสิญจน์ด้วย เมื่อเขาสวดได้สักระยะ ลมกระโชกแรงก็เกิดขึ้น และปรากฏร่างของนายทหารผีอยู่ที่มุมมืด
เมื่อสินแสเห็นก็หัวเราะในลำคอ <laughs> มาแล้วเหรอ ไอ้วิญญาณสัมภเวสีชั้นต่ำ คืนนี้กูจะเอามึงใส่หม้อถ่วงน้ำไม่ให้ได้ผุดไม่ให้ได้เกิด ชั่วกับชั่วกัน สักพัก ร่างของนายทหารก็ค่อยๆเดินเข้ามาหาพร้อมมีดสนิมกรังที่เขาชอบพก สินแส ลูกชายนายสมบัติได้กล่าวว่า สินแส สินแส มันมาแล้ว มันมาแล้ว ทันใดนั้น สินแสได้นำกระบี่ลงอาคมจากตำหนักแล้วชักมีดออกมาพร้อมร่ายรำพร้อมกับบริกรรมคาถา ทันใดนั้น สินแสเดินออกไปสู้กันกับผีทหารเขมร สินแสได้ฟันกระบี่ไปที่คอของทหารผี แต่ทว่า กลับได้ยินแต่เสียงหัวเราะของนายทหาร <laughs> ของเด็กเล่นพรรค์นั้นทำอะไรกูไม่ได้หรอก แล้วทันใดนั้น ผีทหารได้ง้างดาบ แล้วฟันไปที่คอของสินแส จนหัวหลุดออกจากบ่า เลือดพุ่งกระเซ็นออกจากตัว พุ่งขึ้นฟ้า ราวกับท่อน้ำที่แตกหัก ผีทหารได้เอามือจิกหัวของสินแสที่ตกอยู่ที่พื้น แล้วบี้หัวของสินแสด้วยสองมือ จนหัวแตกสมองกระจาย ราวกลับแตงโมตกจากที่สูงแล้วกระทบพื้นปูน นายสมบัติเห็นภาพแล้วก็ส่งเสียงหวาดกลัวสุดขีด ราวกับคนจะเสียสติ ทันใดนั้น ลูกชายนายสมบัติได้วิ่งเข้าไปในบ้าน นายสมบัติจะวิ่งตามลูกชาย แต่ด้วยความหวาดกลัวกลับทำให้เขาก้าวขาไม่ออก ทันใดนั้น ผีทหารได้เดินเข้ามาใกล้นายสมบัติ เขานำมือบีบคอนายสมบัติ แต่ด้วยเครื่องรางที่ห้อยคอที่สินแสมอบให้ กลับทำให้ผีทหารไม่สามารถทำอันตรายสมบัติได้ แต่แล้วผีทหารได้ทำการเขวี้ยงมีดเสียบเข้าท้องของนายสมบัติอย่างจัง เขาล้มลงและนอนร้องด้วยความเจ็บปวด ในระหว่างที่ผีเขมรกำลังจะปิดบัญชีนายสมบัติ ก็มีเสียงดังขึ้นมาว่า เดี๋ยวก่อน นี่ใช่แหวนของท่านหรือไม่
ลูกชายนายสมบัติถามและบอกว่า หากท่านปล่อยพวกเราไป เราจะคืนแหวนนี้ให้แก่ท่าน เมื่อทหารผีเห็นแหวนอันเป็นที่รักของตน เขาถึงกับร้องไห้คลาวเลือดไหลออกมาจากดวงตาเป็นสีดำ เขาบอกกับลูกชายสมบัติว่า ส่งมันมาให้ข้า เมื่อผีทหารได้แหวนคืน ลมกระโชกแรงก็หยุดลง ราวกับโทสะของผีตนมันได้เบาลงแล้ว เขาได้เอาแหวนมาคลอเคลียที่หน้า ราวกับได้ของรักที่สุดในชีวิตคืน เขาเหมือนกับได้เจอภรรยาสุดแสนรักอีกครั้ง ราวกับพลัดพรากกันมาเป็นร้อยปี เขาเอ่ยว่า ข้าไม่ต้องการทำร้ายใคร เพื่อก่อกรรม ข้ามาเพื่อเอาของรักของข้าคืนไปก็เท่านั้น ผู้เองเห็นแต่ผลประโยชน์ แต่ไม่เคยนึกถึงหัวใจของคนอื่นเลย หากเงินทองของพวกแกที่ได้มาจากหยดน้ำตาของผู้อื่น มันก็เป็นเงินบาป ข้ารู้ว่าผู้เองไม่ได้ทำอะไรผิด แต่แหวนวงนี้ ไอ้ทหารพบมันขโมยของข้ามา เรื่องราวมันถึงได้บานปลายแบบนี้ เมื่อพูดจบ ร่างของนายทหารก็สลายหายไปตามสายลม ลูกนายสมบุตรได้รีบทำนายสมบัติส่งโรงพยาบาล หมอกล่าวว่า โชคดีนะครับที่ใบมีดไม่ได้ถูกจุดสำคัญ ว่าแต่เขาไปโดนใครทำร้ายมาครับ ลูกนายสมบัติก็ทำหน้ามึนงงเพราะไม่รู้จะบอกหมอไปอย่างไร เขาเลยบอกหมอว่า เรื่องมันยาวมากเลยครับ เอางี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้หมอฟัง ตั้งใจฟังนะครับ